ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังพี่ดาวนะคะ นี่พี่ดาวเพิ่นก็ได้มาฮอดแล้ว มากับเพื่อนๆเพื่อนแล้วค่ะ เพิ่นก็ได้มากินอาหาร ของควนโจกับควนลอยนะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดค่ะ
น้ำอาหารหลายอย่างครับพี่น้อง
งานเนเปียครับผมแล้วก็เป็น
ได้
งานนี้ครับกล้วยแตงโมครับ
กล้วยกับแตงโมครับผม
เอาอาหารมาให้ค่ะ
แต่บ่ได้หลายปานใดเด้พี่น้อง
มาเลยครับมาเลย
แต่ว่าเฮา
ขอบคุณครับ
ค่ะพายชัยมงคลค่ะ
ครับ
งานถ่ายมัน คนโจน้ำครับผม
ค่ะพายประกายแก้วค่ะ
คะแนนคนโจเพิ่นเด้อพี่น้องที่เพิ่นไปสรรหาอาหารมาให้จ้างครับ
อันนี้ตัวแรกนะคะ พังน้ำหวาน พังโบวี พังพี่ดาว
โอ้เรียกเลยครับพี่น้องครับ
งานเด้อพี่น้องผู้สาวของเรา
อ๋อขอโทษค่ะ อันนี้ตัวที่สองพังน้องสมค่ะ นี่พังโบวีค่ะ
เอาละครับสีนวลครับผมสีนวลของเราครับสีนวลครับ
พายผู้ผา
เชือกแรกก็จะเป็น
ครับ
ค่ะ กับ
ครับเดี๋ยวผมจะไล่ซื้อ
ทาง
คุณแม่คำ
ใส่ฟังด้วยพี่น้อง
น้ำหวานครับผม
มืนค่ะ
เชือกที่สอง
อันนั้นพังสีนวลค่ะดีว่าเพิ่นยางอยู่ค่ะ
พี่ดาวนะครับ เชือกที่สี่เป็นโบวี่นะครับผมเชือกที่ห้าก็จะเป็น ภูผา เชือกที่หกนะครับผมเป็นไทยมงคลนะครับ เชือกที่เจ็ด จะเป็น
อ่า
ไทยประกายแก้วนะครับผม แล้วก็เชือกที่แปด
แม่โบครับผม
จะเป็นพังคำหมื่นนะครับ
เชือกที่ห้าก็เป็นพายภูผาครับผ
เชือกที่เก้า จะเป็น
ม
สีนวลนะครับผม
ครับภูผาครับนี่ครับภูผาครับ ภูผา ใส่ที่ไม้มาภูผารอรอ เอารอรอเร็ว ครับ
เดี๋ยวสิท้ายให้หรอกกินไปก่อน
ครับผม
ค่ะ ตอนแรกก็จะเป็นพังน้ำหวาน พังน้องสม พังพี่ดาว พังโบวีนะคะ พายผู้ผา พายประกาย พายชัยมงคล พายประกายแก้ว พังคำมืน พังสีนวลค่ะ
แก้ห้องมาเลย
ค่ะเพิ่นก็ได้ โอ
สวัสดีครับ
้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พังน้ำหวานนะครับผม วันนี้
แซ่บหลายค่ะมีความสุข
ควานช้างทีมงานช้างวัฒนธรรมวัฒราชนะครับผมก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับช้างของเรานะครับ วันนี้ เป็นวันคล้ายวันเกิดของ ควานโจ้นะครับช่องพังพี่ดาวนะครับผม แล้วก็ ควานลอยนะครับหรือควานแบงค์นะครับผม ช่องพังน้ำหวาน ก็ได้ถือโอกาสนะครับ ตอนนี้ ถือโอกาสเลี้ยงอาหารช้างนะครับผม ก็เป็นคะแนนส่วนตัวของควานลอยนะครับ กับควานตู้นะครับที่สะสม รวมกันนะครับ เพื่อจะ มาให้อาหารมีกล้วยกับแตงโมนะครับ
แซ่บหลายค่ะแซ่บหลาย
ก็ไม่ได้เยอะนะครับผมแต่ ก็เห็นความสามัคคีของชาวช้างนะครับผม
อืม
หญ้าเนเปียนี่ก็จะเป็นหญ้าเนเปียของ
ค่ะ
ที่ตัดมาจากสวนควานลอยนะครับ ที่เราปรับพื้นที่ถมดินนะครับผม
มองครับผม อ่านี่เดียวของคนลอยนะครับผมที่ว่าได้
นี่ครับเดี๋ยวผมจะไปแนะนำหนุ่มๆสาวๆของบ้านพระราชนะครับผม นี่ก็ยังมาไม่หมดนะครับ
อันนี้เพิ่นก็กำลังกินนะคะแซ่บหลาย
พวกแรกนะครับผมพวกแรกก็เป็นเจ้าของช่องสาวสวยของเรา
พังน้ำหวาน พังน้องส้มค่ะ
การตู้สาวลอยนะครับผม
พังพี่ดาวค่ะโอ้ กินหญ้าย่างแซ่บแห้ง พัง
ก็ตามจนได้กับน้อง
พี่โบวี่พายผู้ผาค่ะก็แซ่บเพื่อกัน
ก็เป็น
พายชัยมงคลค่ะ
ส่วนตัวของเรา
พายประกายแก้วกับพังคำมืน พังสีนวลค่ะแซ่บเพิ่นก็ได้กินกล้วยกินแตงโมหมดไปแล้วค่ะสุดท้ายเพิ่นก็จะกินเป็นหญ้าเนเปียนะคะ
ที่สองนะครับผม ก็จะเป็น เพื่อนซีนะครับ เพื่อนซีสาวสวยทางน้องส้มนะครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็น มื้อนี้ก็มื้อเป็นวันคล้ายวันเกิดของควานโจค่ะ
นี่ก็ ทางพี่ดาวของเรานะครับ
กับควานลอยค่ะ
พี่ดาว
เพิ่นก็ได้
ของวันเกิดนะครับผม
ให้ อาหารช้างนะคะ อาหารช้างมาได้กิน อย่างแซ่บอย่างอร็ดอร่อยค่ะ
ถัดมานะครับผมก็เป็น สาวสวยนะครับโบวี่ นี่ควานตาลนะครับผมควานตาล
อ่าพังบุรี
นี่ก็ เป็นภูผานะครับแต่วันนี้ เป็นควานตัวผอมๆขึ้นนะครับผม
ค่ะพายภูผา
นี่ควานอ้วนนะครับไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะว่า ไปจับกล้องแทนนะครับ จากจับตะขอก็เปลี่ยนเป็นจับกล้องนะครับผม
โอ้มีความสุขแฮงค่ะเบิ่งจาก
นี่ให้ ควานพระนะครับผม
สังเกตนะคะพังพี่ดาวนิ่งแฮงมีความสุขนะคะได้เจอหมู่ได้กินอาหารกับหมู่ได้กินอาหารรวมกันนะคะ
ฝั่งนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับผมเป็นขวัญใจ เอฟ ซี นะครับ
นี่ก็พายชัยมงคลค่ะ
รอไปนะครับผม เจ้าอ้วนของเรานะครับ
ครับ กด subscribe
พ่อควานต้นนะครับผม
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับคนด่วนด้วยคร
ฝั่งนี้ก็เป็นั
บ
พ่อพันธุ์สุดหล่อของบ้านพระราชนะครับ
หมอลำปิ๊กครับผม
ค่ะ
ของ
อันนี้ก็เป็น
ควานมนนะครับผม
ปลายประกายแก้วค่ะ เออ <laughs> สวัสดีอย่างหล่อ
หันมาฝั่งนี้นะครับผม ก็เป็นแฟน
ค่ะ <laughs>
สาวนะครับแฟนสาวของพายประกายแก้วนะครับ
อันนี้เป็นพังคำมื่นค่ะพังคำมื่น
วันนี้ควานโต้ง ให้ควานเอ็กเป็นคน
พังสีนวล
รับบทบาท
ค่ะ
นั่งคอนะครับผม
กะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชม
เข้าช้างแล้วนะครับ
เข้ามา ให้คะแนนพังพี่ดาวด้วยค่ะ
หันมาฝั่งนี้นะครับ
ขอบคุณหลายๆ ที่ เข้ามาติดตามช่องพังพี่ดาวด้วยค่ะก็อย่าลืมติดตามช่องพังพี่ดาวในเด้อค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องพังพี่ดาวนำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผม นี่ก็ กินใกล้จะหมดแล้วนะครับผม
ค่ะอะไรก็กิน
นี่เริ่มจะหมดแล้วนะครับผม
สวัสดีครับพี่น้องครับ ป้ายผู้ฟ้าข้างบุรีครับผม
อิ่มมากนะครับผม
แซ่บหลายบ่พี่น้องแซ่บ